1 นาทีของ อ.น.นะคะ วันนี้ก็จะพามาประกอบตู้เล็กๆค่ะ คิดอยากจะได้ตู้นะคะ ไว้ใส่ของจิปาถะ ก็จะพามาดูนะคะ จัดการสั่งนะคะ ก็ในกล่องก็จะมีชิ้นส่วนแล้วก็น็อตแล้วก็ไขควงนะคะ เราก็ทำตามวิธีกันเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นผู้หญิงคนเดียวนะคะ ก็สามารถประกอบได้ง่ายๆค่ะ แล้วก็แนนเองก็มีสว่านไฟฟ้าด้วยนะคะ จะทำให้ประกอบได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ประกอบง่ายแค่ไหนมาดูกันเลยค่ะ ดูประกอบง่ายไหมคะ เมื่อก่อนแนนใช้ไขควงอยู่ตั้งนานค่ะกว่าจะประกอบเสร็จ อันนี้แป๊บเดียวก็สามารถได้ตู้สวยๆเอาไว้ใส่ของได้เลยค่ะ 1 นาทีของ อ.น.ครั้งถัดไปจะทำอะไรฝากติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ครั้งนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ